ของการเมืองท้องถิ่นสักนิดหนึ่งสำหรับการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาจังหวัดในพื้นที่ของสงขลาแทนตำแหน่งที่ว่างในพื้นที่เขตสามนะคะล่าสุดได้มีการเปิดรับสมัครเมื่อวานนี้เป็นวันแรกค่ะปรากฏว่าก็มีบุคคลในตระกูลบุญญามณีเดินทางไปสมัครนะคะท่ามกลางประชาชนที่ไปให้กำลังใจอย่างคับคั่ง เมื่อวานนี้ที่อาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะตามที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำหนดให้มีการรับสมัครผู้ที่จะลงชิงเก้าอี้นะคะสำหรับสมาชิกสภาจังหวัดในพื้นที่เขตสามแทนตำแหน่งที่ว่างแทนนายนราเดชคำทัพนะคะที่ลาออกไปลงสมัครนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างจังหวัดสงขลาค่ะ โดยทางด้านของกกต.ได้มีการเปิดรับสมัครนะคะผู้ที่จะลงชิงเก้าอี้ระหว่าง ยี่สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะปรากฏว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครนะคะก็มีผู้เดินทางไปสมัครหนึ่งคนก็คือนายศิรวิทย์บุญญามณีหรือว่าตะวันซึ่งประวัติเพราะว่าเป็นลูกชายของนายนวพลบุญญามณีอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะที่เดินทางมาพร้อมกับคุณแม่และกองเชียร์ที่สำคัญตระกูลนี้หลายคนอาจจะถามต่อนะคะว่าเกี่ยวข้องอย่างไรกับคุณนิพนธ์บุญญามณีสำหรับคุณศิรวิทย์บุญญามณีนะคะเป็นหลานชายแท้ๆค่ะของคุณนิพนธ์บุญญามณีเนื่องจากเป็นลูกของน้องชายคุณนิพนธ์นะคะเดินทางมาพร้อมคุณแม่ค่ะลงสมัครนะคะสำหรับการชิงเก้าอี้สจเขตสามของจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นี่อย่างที่บอกว่าเดินทางมาพร้อมกับคุณแม่แล้วก็กองเชียร์ที่ขนกันมาอย่างคับคั่งนะคะโดยเฉพาะลูกพี่ลูกน้องอย่างคุณสันเพชรบุญยมณีนะคะซึ่งเป็นสส เขตหนึ่งของสงขลาพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ยังมีสสสมยศพลายด้วงจากเขตสามสงขลาพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ยังมีสจพร้อมด้วยฝ่ายบริหารและก็ประชาชนในพื้นที่มาให้กำลังใจนะคะเมื่อวานนี้อย่างอบอุ่นซึ่งสำหรับหมายเลขที่ทางด้านคุณตะวันหรือว่าคุณจิรวิทย์บุญยมณีได้ไปเมื่อวานนี้ก็คือหมายเลขหนึ่งนะคะที่จะลงสู้ศึกในการเลือกตั้งซ่อมสจเขตสามจังหวัดสงขลา สำหรับสนามสมาชิกอบจเขตสามสงขลานะคะก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะประกอบด้วยตำบลเกาะแต้วตำบลเกาะยอตำบลเขารูปช้างนะคะส่วนวันกำหนดเลือกตั้งนะคะตอนนี้กกต.ก็มีการประกาศมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็คือจะมีการเลือกตั้งขึ้นในวันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อนะคะว่าสำหรับการลงสู้ศึกในครั้งนี้จะมีบุคคลอื่นเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะในการลงชิงเก้าอี้สำหรับการเลือกตั้งซ่อมเขตสามของพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ